เด็กๆ เด็กๆปิดไมค์แล้วเปิดไมค์เป็นแล้วนะคะ เป็นกันทุกคนแล้วใครทำเป็นแล้วยกมือให้ครูก้อยเห็นหน่อยเร็ว คนไหนปิดไมค์แล้วเปิดไมค์เองเป็นแล้ว
กด
ไมค์นี่ปิดไมค์
นี่คือ
ถ้าไม่คุยก็
ไหนบนนั้นลองปิดสิลูก
อ่ะยกมือเด็กๆทำเป็นกันหมดทุกคนแล้วเนาะเดี๋ยววันไหนที่เราเรียนกันเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ เด็กๆจะต้องปิดไมค์ก่อนทุกคนเลย ใครอยากจะพูดให้เด็กๆยกมือให้ครูก้อยเห็น แล้วก็เปิดไมค์แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันเนาะถ้าเด็กๆเปิดไมค์พร้อมกันครูก้อยฟังไม่รู้เรื่องเลย ตกลงไหมคะ ใครเข้าใจแล้วยกมือให้ครูก้อยเห็นด้วยเลย โอเค เข้าใจแล้วเนาะ เด็กๆอยู่บ้านดูแลรักษาตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองนะ เราจะเจอกันกี่วันดี เด็กๆอยากเจอกันกี่วัน1 วัน2 วัน3 วัน หรือทุกวันได้เลย
มันปิดไง
กี่วันดีเอาชูเลขขึ้นมาเลย
ทุกวัน
จะมาเจอกันอย่างนี้กี่วัน
คุยทุกวันเลยจะเจอกันทุกวันครับ
อยากจะเจอกันทุกวันเลยใช่ไหม
ดัง
ทุกวันเลย
ๆค่ะ
ตอนนี้ฝึกกันไปก่อนนะ
ปิดสิลูก
เรามาทดลองกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยววันที่14เรามาเจอกันนะคะผมก็มีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆได้เยอะเลย
โอเคค่ะ
แล้วเด็กๆ ฝึกเขียนชื่อกันบ้างหรือเปล่า
ฝึกไหมคะ
ฝึกเนาะโอเค เดี๋ยวเวลาเปิดเทอมมาเนี่ย
ผมเขียนเป็นแล้วครับ
ที่สำคัญเลยนะ การเขียนชื่อจะต้องมีเด็กชายหรือเด็กหญิงด้วยนะคะ
ผมเขียนเป็นอยู่แล้ว
ต้องมีเด็กชายและเด็กหญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวครูก้อยไม่รู้นะว่าใครเป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชาย
เขียนเป็นอยู่แล้ว
เยี่ยมเลย วันนี้ครูก้อยมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆเอ่ยในที่ครูก้อยส่งไปในไลน์
หนูก็ต้องหันไป
วันนี้เป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย ใครได้ดูแล้วบ้าง
ทำอะไรคะ
เกมการศึกษาแต่ผมไม่มีเกมการศึกษา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่า
มีใบมา
ไม่มีใบมานะสงสัย
เดี๋ยวไปปริ้นเดี๋ยวไปปริ้นได้
โอ้ยขอโทษ อาจจะใส่ลืมใส่ค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่รบกวนปริ้นให้ครูด้วยนะ
เดี๋ยวไปปริ้นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ พอดีว่าช่วงนี้ใส่หลายอย่างค่ะ
เพื่อมีแต่เลิฟไม่มีสักน้ำเลย
ไม่เป็นไร
ค่ะอะไรที่จะปริ้นนะคะรบกวนใส่ไว้ในโน้ตด้วยได้ไหมคะ
ได้ครูใส่ไว้ในโน้ตทุกกิจกรรมแล้วนะคะ สามารถเข้าไปปริ้นได้เลย หรือเข้าไปในที่คุณครูทำเป็น Google Site อะค่ะ ตัว Google Site จะแขวนไว้ทุกอย่างแล้วในนั้น แล้วใครได้เข้าไปเรียนใน Google Site บ้างคะ คนไหนเข้าไปเรียน Google Site บ้างเอ่ย ยกมือให้ครูก้อยเห็นหน่อยเร็ว
เอวาค่ะ
อะไรกัน ระหว่างทางไลน์โดยตรงกับ Google Site อันไหนสะดวกกว่ากันคะคุณพ่อคุณแม่
ทางไลน์นะคะทางไลน์สะดวก
ไลน์ค่ะ
สะดวก
ไลน์ค่ะ
ไลน์สะดวกกว่าค่ะ
อ๋อโอเค ก็แขวนไว้เฉยๆค่ะ ถ้าสะดวกทางไหนก็เรียนทางนั้นเนาะ
สะดวกทางไลน์อ่ะ
โอเคค่ะ พี่พร้อม พี่พร้อมอย่าลืมเช็คชื่อให้ครูกล้วยด้วยนะ ลงชื่อเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่สำคัญเลยนะคะ การลงเวลาเรียนเนาะ ลงให้ครูกล้วยทุกวันเลยส่วนการเรียนอ่ะ เข้ามาเรียนตามที่สะดวกได้เลยนะ เพราะช่วง ตั้งแต่วันที่17มาคุณครูเช็คมีหลายท่านที่ยังไม่ได้เข้านะ แต่ว่าเรายังไม่ เราจะเริ่มนับจริงจังก็คือตั้งแต่วันที่1 มิถุนายนนะคะ ที่จะนับแบบว่า ลงชื่อแบบจริงจังแล้วอ่ะ
ค่ะ
โอเค น่าจะเข้าพร้อมกันหมดแล้วนะคะ ครูก้อยนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 19เข้ากี่ท่านแล้ว19คุณพ่อตาคุงคุณสามารถดูตรงไหนได้ไหมคะว่าเข้ากี่ท่านแล้ว
มันจะมี แท็บบนนะครับ มันจะมีเครื่องหมายมีรูปคนอยู่ครับ แล้วมันมีบอกจำนวนอยู่ครับ
อ๋อ26ท่านโอเคขอบคุณค่ะ โอเค
ที่
คุณก็มาทักทายเท่านี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆเสร็จจากตรงนี้แล้วเด็กๆไปทำ ภารกิจของตัวเองนะคะ ไปเรียนรู้กิจกรรมวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
โอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันไหนก็จะแจ้งคุณพ่อคุณแม่ไปนะคะ
บ๊ายบายสวัสดี
โอเคสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
คุณนะคะ
มาส่งทั้งหมดเลย
คุณครูกล้วยคะ
ค่ะ
คุณครูกล้วยบุคลากรคุณครูได้ฉีดยากันครบ
ทั้งหมดเลยผม
เดี๋ยวนะคะ คุณแม่เสียงตอนนี้ตีกันไปหมดเลย
ปิดไฟก่อน
คุณแม่คุณครูขอใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะ
อ๋อ วันที่7อะค่ะเห็นมีแจ้งเอาไว้ว่าจะได้ฉีดยากันใช่ไหมคะสำหรับคุณครู
ใช่ใช่ค่ะทางโรงเรียนแจ้งไว้อย่าง
อ๋อแล้วก็คือได้ฉีดกันครบเลย
ฉีดยาเหรอ
ค่ะอ๋อโอเคดีจังเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มีใครได้ฉีดบ้างแล้วหรือยัง
ก็
ฉีดแล้วบอกดิ
แม่ไม่ได้ฉีด
ของที่บ้านคุณแม่ก็ฉีดทั้งคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเนาะครูกลัวมากเลยครูยิ่งอ้วนๆอยู่
อ๋อไม่มีเลยค่ะ <laughs> ปกติหมดเลย
ไม่มีปัญหาค่ะ
โอเค
ค่ะ
อยู่ในโบนัส ลูลีออกมาให้เห็นหน้าหน่อย แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมา
ไม่เจอรู้นี้เลย
ไม่ได้ทำงานส่งครูมาตั้งนานลุลิ โอ้ยเอ๊ะ
ให้เวลาเด็กๆได้คุยกันก่อน
บ๊ายบายเพื่อน เดินบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อันตั้ง
ไปคน
เอาอ่างเปา
นี่ไป บ๊ายบายนะ บ๊ายบายเลย
บ๊ายบายนะเลิฟวีซ่าบอก
บ๊ายบายนะฉันก็น้ำตาซึมบายเลยผมคิดถึงจริงๆ เฮ้ย ทำอะไรอยู่เหรอ จริงเลย
ทานข้าวกันแล้วหรือยัง
ผมทานแล้วค่ะแล้ว หนูทานแล้วค่ะ ทานแล้วค่ะ ทานแล้วค่ะ
เด็กๆอย่าลืมไปทำเกมการศึกษาแล้วถ่ายรูปมาให้
เอวาทานแล้วค่ะ
นะ
ทานแล้วค่ะ
บุ้ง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  ตาวิ่งกับหัว
ทานแล้วค่ะ
เลยใช่ไหมอยู่บ้านกันน่ะ ไม่ได้เจอ
ทานแล้วค่ะ
พี่ พีทักทายคุณกล้วยหน่อยเร็ว พี่พีทักทายคุณกล้วยหน่อย
เพื่อนมองไม่เห็นเท่าไหร่ มันไม่ครบไงแม่มันเห็นหน้าหนูแล้วก็ พี่แล้วก็ตอม
ลูลีเปิดกล้องได้ไหมลูก
ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินเสียงค่ะแต่ว่าไม่ได้ขึ้น
เห็นหรือยังคะ
ตอมนั่นไง
เห็นไหมคะเห็นไหม
อ๋อเขารวมกันหมดเลยเหรอ
จอน เห็นเพื่อนๆสี่คนห้าคน
ไม่เห็นหน้าลูลิเลย
ไม่เห็นนะลูลีเลย
น่าจริงนะแม่
ไม่เห็นหน้าลูลิเลย
เห็นไหมคะ
หน้าลูลิเลยอ่ะ
ได้ยินเสียงนะคุณแม่แต่ว่าไม่มี
ใช่เหมือนมันต้องลง Google Chrome อ่ะมันกดลิงก์ไปไม่ได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยทำใหม่โอเคเด็กๆครูกล้วยไปแล้วนะ แล้วเด็กๆไปทำกิจกรรมกันนะคะ
บ๊ายบายครูกล้วย
ไปค่ะเด็กๆ
สวัสดีครูกล้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
บ๊ายบายครูกล้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเรากดออกด้วย
แม่เซ็ต
บ๊ายบายเรากดออกกันด้วยนะไม่งั้นครูกล้วยให้คุยอย่างนี้ทั้งวันเลยนะ
เซ็ตห้องไป
บ๊ายบายทั้งหมดเลยบายนะ
บ๊ายบาย
อันนะ ดินดี
ไปทำงานต่อนะคะ
ตามฝัน
ไปขยันเชียวเลย
เอาโลลิมาสักที
แล้วเรากดออกยังไง
ออกยังไงครับคุณครูกล้วย
มีกดตรงวางสายอะลูกเหมือนกดโทรศัพท์
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
กดเลย
สนุกไหม
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคุณครูด้วยลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ยังไม่วาง
บ๊ายบายสตางค์
บ๊ายบายอันนาบ๊ายบายนะทอง
บ๊ายบายค่ะ
ทอง บายนะคะบ๊ายบายโบนัส
บายบาย
บ๊ายบายอันนา
บ๊ายบายจ้า
บายบายนะบายบายนะทอง
บ๊ายบายเรากดวางให้ครูกล้วยด้วยสิลูก
พอแล้วลูก
เดี๋ยวเราเจอกันวันหลังนะ โอเค
นะลูกนะไป
แป๊บนึง
บ๊ายบายค่ะ
ขึ้นเขากดแบบนี้เหรอ
เห็นไหมเด็กๆเห็นตัวกดวางไหมคะ ที่กดเหมือนโทรศัพท์เราเลยอ่ะ
เห็นค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ กดได้ไหมลูกอันนา
วางย่างนะลูก
มันเห็นไม่เห็นสีแดง
สีแดง
มีไหมตรงที่เป็นโทรศัพท์อะค่ะ